เมาส์สีเขียวขาวปะ
ไอไอของ Razer มันมีภาพจำอะผมน่าจะไม่ได้ใช้มันละ
เออ
Z Z then
ไอสีขาวปะ
ภาพจำมันข่มขืนอะ
เราซื้อมาสองตัววันเดียวขายเอา <laughs> ตอนนั้นกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสองชั่วโมงขายอะ
ตอนนั้นนะ อะไรถ้าถ้า
ไอคนไอไอไอบีรู้จักไอไอไอทากุล่าปะไอคนที่เล่นรัดเก่งๆออสเตรเลีย
อ่าอ่ารู้จักรู้จัก
เคยดูคลิปป่ะเออไอที่นั่นก็ใช้ไว้ Razer นะ
Oh, the
ไม่ได้แต่ไอตัวไอตัว วี สาม เนี่ยกูว่ามันน่าจะเจ๋งจริงอยู่
ดูวิดีโอไอ้นี่อยู่ตาม YouTube มันอยู่
Second
ดู
Second
เออ
บ่อยอยู่ทากุล่า
แล้วก็ตัวนี้ก็อะไรก็ใช้กันเยอะอยู่
นั่นแหละมันก็ใช้มันก็ใช้ Razer มาแต่ไหนแต่ไรมั้งเห็นเขาบอกเมาส์เมาส์เมาส์มันแพงแม่งโอ้ย
ที่แต่แม่งโหดจริงที่ทากุล่าไอ้สัตว์
I'm I'm
ไอเชี่ยมันก็มาอันดับหนึ่งอ่ะ
เออ
the
แบบโหแม่งแบบสุด
ก็เอาง่ายคือมันอันดับหนึ่งคือคือบอกว่าผมให้มันอันดับหนึ่งในโลกเลย ในการยิงอ่ะเพราะอะไรรู้ว่ามันมันไปเล่นมันไปเล่นไอชา challenge ของไอที่ที่เขาจัดอ่ะ
ๆอ่ะฮะแล้วก็คือแบบ
ping สามร้อยอ่ะชนะที่หนึ่งก็ได้ skin ในเกมอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
มัน ping สามร้อยแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยผมตอนที่ผมเล่นก็ผมก็นั่นแหละผมก็ไปเล่นกับพวกกับพวกปิงสามร้อยอ่ะ
เออ
ไอ้ <laughs> เหี้ยแข่งเด็บบ้านคุยนะตีบ้านเด็บบ้านไอ้สัตว์
เออแหละไอ้เหี้ยแม่งแบบสุดยอดสัตว์อ่ะ
เฮ้ยใครโดนอ่ะ
เฮ้ยอะไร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 
พ่อมึงเหลือหนึ่ง
ข้างล่างมีเกาะสองพี่สสามตัวเลย
โอเค
ปืนอันอัปรีเช่นนี้ล่ะโซนใหญ่สองตีนะ
โอเค
ตีกันเองอยู่
โอเค
I I
บ้านนี้ตัวหนึ่งเบียร์เอออาเลนบ้านที่หนึ่งที่พี่มาร์กไว้
โอเค
ชั้นสองเลยลงไปชั้นหนึ่งแล้ว
มีเกาะซ่องเกาะซ่องมีเกาะซ่อง
อยู่ไหนเฮ้ยไปปิดฝั่งนู้นดีกว่าแหลมอะไป พร้อมปะไอตามไปป๊อตตามมา
จะไปแหลมก่อนใช่ไหม
เออเอาแหลมกันดีกว่าแหลมแม่งสองตีเองอะฝั่งไหนใกล้ๆด้วย
เฮ้ยพี่พี่หัวโล้นไปเลยนะพี่นะ
เออไหวชิวไหวชิวตามมาตามมา
เดี๋ยวขึ้นสามชั้นดักพวกใหญ่ให้ไหวใช่ไหม
บ้านส้มบ้านส้มไหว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 
เออผมจะได้ดักฝั่งนี้ให้เดี๋ยวเอาข่าวฝั่งนี้ให้
ผมไม่ผมไม่ไหวอ่ะพี่ผมไม่อุ่นใจหรอกหาลูกซอง
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนวิ่งมาบ้านสามชั้น
พี่มีหมวกมีหมวก
เอ้ยไอ้บ้านที่กูมาไอ้ไอ้เลนเจอร์ไอ้เลนเจอร์ที่หนึ่งมีตัวหนึ่งเอเลน นอกซะ
ไม่ไม่ไม่คนละตัวพี่คนละตัว
In the the last one.
แต่บ้านข้างพี่ชั้นหนึ่งไอ้ปั๊บ
อ่ะ
Division.
เอาหนึ่งผมได้ลูกซองละลองแป๊บ
หมวกไปไหนวะ ไอ้เฮียมีหมวกไปตั้ง
หมวกอยู่นี่พี่หมวกอยู่นี่บ้านผมบ้านผมหมวกสอง
เออโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้หมวกแล้วจะตามกูเลยนะใส่เลยใส่เลย
ข้างบนข้างบน เนี่ยข้างบน
Uh, you go to backpack. Go to the backpack.
ตามกูมาเลยปั๊บ
The last one.
ใส่ให้เรื่องเก็บตามคลิปก่อน
You don't have.
อยู่ในบ้านชั้นหนึ่งปักล่าสุด ชั้นสองแล้วปักห้องลึกห้องลึกตัวแล้ว เจ็บปะเจ็บปะ
ยิงโดนตัวไหน
I remember I, I got it from
โดดลงโดดลงหนีหนีหนีไปข้างนอก
น็อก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 พี่
น้องปะ
น็อกน็อกน็อกตายแล้วตาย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 
เอาตายตายแล้วตายมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บ้านนี้สองตัวชุบกันอยู่เหมือนผมได้ยินเสียงว่ามีคนวิ่งมาสามชั้นแล้วมันก็นั่งนิ่งแบบว่าไม่ชัวร์นะ
เดี๋ยว
อุ้ย
แต่ได้ยินแบบแถวๆเนี้ย
เฮีย
เส้นเขียวอะ
เขย่าขวัญอีกแล้วเนี่ยไอ้เฮีย เฮ้ยถ้างั้น
แต่มีแน่นอนเสียงเส้นเขียวอาจจะวิ่งตนเดี่ยวไปก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ เฮ้ยถ้างั้นชาวแก๊งเราวิ่งออกซ้ายเลยนี่กลับไปแล้วเนี่ย
เนี่ยพี่พี่อ้อมอ้อมมาหัวใจแล้วมาฆ่ามาร์คสี่ได้นะ
เออ อ๋อได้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  มาตามมาเลยตามมาเลย
มาร์คสี่อยู่สองตัวอยู่ในบ้าน
follow me follow me เอ้ยมาเล่น
รักสู้
ไม่มี
อุ้ย
ครับวิ่ง
ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร
ใครไม่รู้
อยู่จ้า
ไม่เป็นไรชุบได้ชุบได้ชุบได้
อ่ะไอ้เหี้ยยิงมาจากไกลๆ
ชุบได้ชุบได้
โซนเดี่ยวเลย
เออ
มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูกันมันข้ามให้ไอ้ปอมาชุบหน่อย
เออเป็นแถวแถวบ้านส้มบ้านสามชั้นอ่ะ
เออไอ้ปอมาชุบหน่อยเดี๋ยวกู
กำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งอยู่วิ่งตรงเลยวิ่งตรงเลย
กูกันกูกันชาร์จให้เออ ยังไม่ข้ามมันไม่ข้ามดูให้อยู่ดูให้อยู่
เออ
ไม่ปาไฟนะแต่มันปาไฟนะ
เฮ้ย
ไม่ไม่มันมีมันมีโซนเส้นเขียวด้วยไง
เออ
มีที่หนึ่งโดดเข้ามาสี่โดดเข้ามาสี่โดดเข้ามาสี่ต้องโดดเข้ามาสี่นะโดดแล้วสามมาสี่เอาไม่งั้นไม่รอด เปิดมัน หัวใจจับ
รอด <laughs> ของจริงกันเลยเหี้ยของจริงกันเลยพี่
เออ แต่มันน็อกสองแล้วไงไอไอไอที่ผมยิงอ่ะไอบ้านส้มขวาน็อกสองแล้วน็อกสองรอบแล้วมันชุบเราแล้วมันก็วิ่งไปแล้วหนีไปแล้ว
เออ
ส่วนไอคาดิ้งผมคือแถวเดียว
นี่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 
ไม่ใช่คาปะไม่ใช่ไม่ใช่คาไม่ใช่คาต้องมีคาด้วยคาอยู่แถวเดียวสามชั้นมั้ง
อ๋อไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ไม่ใช่ น็อกน็อกน็อกอะไรน็อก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 
เดียว
เฮ้ยมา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 
เอ็มเคเจ็บใครมา
ไอ้มาร์คส้มมาร์คส้มมาร์คส้มลองลองลองอย่าเพิ่งปาระเบิดอยู่เอ้ยอะไรมั้งเบิร์ด
รออยู่รออยู่รอระเบิดแตกอยู่
อุ้ยไอ้เฮ้ยกูโดน
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยรอพี่รอพี่รอพี่เลย
แล้วนะครับพี่เล่นฮิวก่อน
สอนอยู่สอนอยู่วิ่งสวย
มีตัวในบ้าน
เลือดเลือด
ไอ้บ้านน็อก
สุดท้ายนี่เฮ้ยเบอร์ดิวอ่ะโอเค
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว จัดจู่ๆก็ส่งสไนเข้าหัวกูมาแบบงงๆแปะ แล้วก็หายเลยไอ้สัตว์ หัวโนโนฟรี
ครบถ้วนคร
ยากจังเลยพี่
พอเห็น มันยิงคาเสร็จมันวางลงนี่เลย
ับ
แม่งที่เราโคตรโหด
พับบิกแม่งมันกว่าแรงเยอะเลยว่ะ แม่งเดินยิงโคตรมันเลยว่ะ
แรงก็ติ่มอ่ะ
เออแรงมันติ่มอ่ะอันนี้มันเดินใส่กันอ่ะมันมันยังแบบมีความแบบ
อุ้ยเป๋าหลามเป๋าหลามขออนุญาตใส่เป๋าหลามได้ไหมโอ้ยอะแต่ว่ามันไม่กันบูโซน
เออ แม่งแบบ เอ้ยแต่มันมันได้อยู่มันได้อยู่ ของของเยอะก็ดีไง
เออเป๋าหลามมันเป๋าสองนะพี่
เออแต่มัน
Twenty extinguish
พร้อมปะกูขายปืนขอกูไปได้อะเอาไง
พร้อม ไปได้เลยขาแค่หัวปืนหน่อยช่างมันอ่ะ
เออ
ได
ไม่เป็น้ไรอยู่แล้ว
หัวปืนมีให้หัวปืนมีให้หัวปืนมีให้แม็กดำเอาแม็กดำเอา
มีแม็กดำให้เอาปะ
อ่ะเจอที่รถทุกท่าน โอ้ยนี่กัน
อ่าให้
จะจะ เฮ้ยกูจำได้กูมีปืนเคาะนะปืนเคาะกันอยู่ในบ้านกลาง
เปี้ย
สักครู่นะครับทุกท่าน
มาใครต้องการกระสุนเขียวไหม
no สามร้อยแล้ว
ไม่เลยไม่เลยไม่เลย ชิวๆสองร้อยเหมือนกัน
โอเคเพราะว่าเอเลนมีสามร้อย
เออ
<laughs>
กูก็สามร้อยแปดสิบอะไรเนี่ยรอบเนี้ย โคตรเยอะไอ้เหี้ย ไอ้เนี่ยปืนเคาะ
ไปไปไป
ปืนเคาะเหลือนะมินิอะใครมาเอาเปล่าทางเนี้ย
มี เอ็ม เค
เออ
เนี่ยเนี่ยปาหน้าปืนเลยพี่
แล้วผมอ่ะ
เอ้ยแบบนี้เอเลน
อยากได้เอส แอล อาร์ผมชอบ
แม็กดำ drop แล้ว
เอส แอล อาร์
แบบนี้เอเลนขอเอาเอามินินะไหนๆก็ใช้กระสุนเขียวอยู่ดีอะ
เอาเดี๋ยว อยากได้ เอส แอล อาร์ หรือ เอส เค เอส ก็ได้
มีชิปแพ็กมีมีชิปแพ็กนะตรงเนี้ย
อะไรดีแล้วไป
ไป let's go
เฮ้ยโอเค เอล บี อยู่ฝั่งโน้นถูกแล้วจะให้ B ให้
ก็ก็
B ยิง
แล้วก็ไม่
<laughs>
ไม่เลย
ได้เบอร์เบอร์สองอะเบอร์สองกับเบอร์สามอะคือตัวยิงจำไว้เลย
แอปเปิล
ไอคนหน้าข้างคนขับกับไอคนหลังคนขับอะคือตัวยิง
แล้วเบอร์สี่อ่ะเบอร์สี่ดูหลังใช่ไหม
เบอร์สี่นั่งเฉยๆเลย นั่งเฉยๆรอรถจอดแล้วก็โดดลงมา
โอ้หน้าที่เอเลนโคตรชิล
นอกจากนอกจากเบอร์สองจะตายอะ
มาแอริวมาด้วยไอ้เหี้ยกูคุมไม่ได้แน่เลย
<laughs>
สัตว์
mark ตำแหน่งเปลี่ยนจากคลิกกลางยังไงครับอ๋อมันจะเป็นมันจะเขียนว่าอะไรวะเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเปิดดูให้ครับแต่ผมก็ใช้คลิกเมาส์กลางนะ
แล้ว default มันคลิกเมาส์กลางไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ง่ายอ่ะง่ายสุดละ เอาแล้วกูขับไปไหนอ่ะ
นั่นแหละสิพี่
เฮีย ขับไปไวต้าลืมไอ้เฮีย อ่านไปอ่านแชทปุ๊บไอ้เฮียทิศทางเปลี่ยนเลยสัส
ไม่แต่ก่อนหน้านี้มันเป็น F F สอง F สามไม่แหละมั้ง mark อะ
เออกูจำปุ่ม default มันไม่ได้เหมือนกัน
มันเพิ่งเปลี่ยนอะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมมาเปลี่ยนมาเป็นเมาส์กลางตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แบบตั้ง
ไม่
นี่นี่ผม
คีย์เองอะ
มันมันมันเป็น
นี่นี่ผมเข้ามานี่ผมเข้ามามันก็มันก็ reset เป็นเมาส์กลางนะ
มันเป็นเมาส์กลางอยู่แล้วนี่ไม่ใช่หรอ
อ๋อ
เออ
งั้นน่าจะการ
ไม่มันมีมี
ใช่
default
ตั้งแต่แรกเกมแรกเลย
อ๋อเมื่อก่อนอะนะเมื่อก่อนเมื่อ
เออ
เออเมื่อก่อนอะมันเป็น
ก่อน
F สอง หรือ F สาม ไม่แหละ
หลังเนินหลังเนินหลังเนิน
ไอที่มัน mark อย่างงี้ใช่ไหมเห็นไหมใน
เออจัดไปจัดไป
map ปะเห็นใน
หลังเนินนะ
map ปะใช่ไหมที่ mark อย่างเงี้ย
เออ
เออ
เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนเป็น F สองมั้ง F สาม ไม่แหละมันมีปุ่มเดียวปุ่มปั๊มยาจำได้อยู่
อ๋อ อ๋อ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 เออเออเมื่อเมื่อก่อนผมตั้งผมตั้งมาเป็นข้างเมาส์
เพราะเมื่อก่อนตั้งคีย์ปั๊มยาอยู่
เฮ้ยหลังต้นไม้ตัวหนึ่งพี่
ไอ้จัดไปจัดไปจัดไปผ่านด้วยไหม
วงแดงวงแดงเลยวงแดง
เออเลียแม่งเลยไอ้เหี้ยแดงๆอ่ะ โทษที
ไม่อยู่กันอย่าง
เอ้ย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 ยางหน้ายางไม่ค่อยดีนะ
เออไอ้เหี้ยแม่งเก่าแล้วไอ้สัตว์ แตกรายงานมาแล้วไอ้เหี้ยยางไอ้สัตว์ไม่เก่าถนน
เฮ้ยข้างหน้ารถขับอยู่มาร์ค
โอเคเลี้ยวตาม
รถจิ๊บไม่ไม่ขับมาทางเราเลยแหละ
อ๋อเหรอโอเค ไปนี่นี่เจอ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 
นี่นี่ขับมาทางเราตัวเดียวตัวเดียวหลังน้ำมันรู้มันรู้
จอดจอดจอด
ไปไปไป
เฮ้ยตายยากจังอ่ะ เลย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 
เฮ้ยรถอีกคันนึงเห็นใช่ปะ
เห็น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 
ขอยาหน่อยขอยาหน่อยไม่มียา
เดี๋ยวจ้า มาสมองให้
เห็นเหรอวะ ขับรถตามมาด้วยนะ
ได้พี่
ตามไปวาโลตามไปวาโล
เย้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 
เป่าหูเป่าหู
ตามไปวาโล
เป่าหูเป่าหู
หาไม่เจอว่ะพี่กีน
ไม่เดี๋ยวจะไปอยู่แล้ว
พี่ป๊อก
เป่าหูด้วยวาโลวาโลวาโลครับหลังเนินวาโลตัวหนึ่งพี่
ไป
เราเล่นบอลโลเหรอ
ตั้มระเบิดลง
วาโล
แต่ลงจริงนะไอ้เหี้ยตอนนี้ไอ้สัตว์กลมๆแดงๆเนี่ยไอ้เหี้ย
เด้งออกรถเลยอ่ะบอกเลยเด้งออก
ตั้ม
เออ
รถเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไม่สนอ่ะ
พี่เล่นควันหน่อยพี่ควันหน่อยพี่
เออ
แฟตแฟต
เออเดี๋ยวเดี๋ยวควันเดี๋ยวควัน
ควันโอเพนควันโอเพน
ฝ่าโมด้วยไหมอัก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 
เฮ้ยเก็บไปแล้วเก็บสโมกแล้ว
เก็บสโมกแล้ว
แก็บแก็บแล้ว
ไปขวามีพี่กิน
เก็บเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บสโมกแล้ว
เจ็บมาก
ตามมาหน่อยไปน้อง
เนินเนินที่จอดรถอะเนินเซ็นรถเราอะ
เออเข้าใจครับ
มาร์กหน่อยมาร์กหน่อย
follow follow follow
ทิมทิมทิม
เรียบร้อย
ทิมน้องทิม
โอเคตายละ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ฝั่ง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 ไหนปั๊บฝั่งบ้านโหลฝั่งบ้านโหล
ทำไมพี่กินลงรถมาไม่รถชนตัวเอง
เออตัวไหลอะผมมีแต่น็อกนะเว้ย
เหี้ย
ไปพี่ไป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 
ขึ้นมาขึ้นมาทุกคนตามมาเฮ้ยอย่านะไอ้เหี้ย
เออไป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 
เหี้ยอย่าเล่นโซนนะเออ
คนบาปอะ
ยังไม่โดนไม่ไม่ไม่โดนเลโซมาหลายปีแล้วว่ะ
คนบาป คนบาป
เออเหี้ยวันนี้แหละบี
เนี่ยโคตรบาปอะลงที่รถอะฮาเลยอะ
เด้งออกรถเฮียรั่วเลย
อุ้ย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 หลับในแล้วดิ กูจำได้ว่ามันยิง
เฮ้ยพี่กินเจอเจอเจอวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เออเออ
สามตัวสามตัวผมขอให้พี่วิ่งไปเลย
เอ้ยลงลงเลยลงลงเลยครับลูกครับตามมาครับตามมาพุ่มครับตามมา
บอดตัวไอ้เหี้ยทรงเหมือนบอท ไม่บอทแล้วมีสโมกสโมก
โอเคโอเค
มีมั่วซั่วเลยหลังต้นไม้มาร์คหนึ่งไอ้มาร์คสี่
รู้เรื่อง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 
สามตัวด้วยกันหมดเลยนะสามตัว
เอาเรื่อง
เคไม
อีกสองตัว ก็บอทไอ้เหี้ยเจอบอทเยอะไปหน่อยวะ บอทเยอะหมดแล้วไอ้เหี้ย
ฮะ
อุ้ย
ดูพี่ผมบอทจริง
เหลือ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 
ไม่ไหวเหรอ
ข้างถนนข้างถนน จะตายจะตาย
น็อกสอง
ช่วยกูด้วย
โหดจังวะ
ปีเข้าหลังปั๊มปีเข้าหลังปั๊มปีเข้าหลังปั๊มอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
มีสโมกไปกินรออยู่ปะ
มีมีมีรอด safe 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 safe
รถระเบิดครับ
อ๋อเห็นแล้ว
กูช่วยกูช่วยอะไรกูช่วย
หลังหินหลังหินพี่ตรงนี้เลย
มาได้ปะโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยแต่หลัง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 ปั๊มมีสองตัว
เห็นละ ตัว ต้องเหลืออีกสองอะไรเฮ้ย
ใช่ใช่
ไม่ไม่มี
มันมันชุบกันมั้งอะมัน smoke เต็มเลยอะ
มีแค่ตัวเดียวมีแค่ตัวเดียวตรงเนี้ย
มาร์คสี่อะมัน smoke อยู่อะคืออะไรชุบเหรอ
ชุบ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 
เดี๋ยวท่านมามีเน็ตปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีมี
แต่มันน่าลุกแล้วนะตามขนาดนี้ เฮ้ย
ไอเลยพี่ปาเลยพี่ปา
ก็ สวยพี่
ปาอีกลูกนึง
เอ้ยอยู่ในน้ำไปเล่นอยู่อยู่มาพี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 ่ข้างล่างข้างล่าง
อยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ
อะไร มันเอาน้ำอยู่
เห็นละ น็อกตาย
เออ
สว
โอเค
ย
perfect ครับ
สวยครับสวยครับ
เฮียเล่นกูลุ้นเลยสัตว์เกือบตายกู รอดได้ยังไงวะกูเฮีย
ใครมันห้อยร่มอยู่ไวะไอ้สัตว์
ขอไว้เด้าหน่อยขอไว้เด้าหน่อย
ขอไปได้เหรอเดี๋ยวให้เพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย
ดอกแล้ว ดอกแล้วดอกแล้วดอกแล้ว
skin โอนี้นะ
เอ้ยมีคนเพิ่งกลางร่มลงตรงมาสี่
เอลอาร์ไอซาน เอลอาร์เสร็จกู
ตัวเดียวแบบลงแบบ เอ เอฟเค เลยอะ
โอเค
มันรับไปนะ
เออ กำลัง
ไม่มีรถ
ลุ้นเพลินๆอยู่
นี่ยิงน้อยไปวะยิงแค่สอง assist สี่เอง ต้องอีกสักสองคิวพอละ
ได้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 
assist เยอะแล้วอะน่าจะบวกพันห้าอยู่
พันห้าพี่ว่าไง
เฮียอร่อยสิครับ
ต่อสามนะอันนี้
ดุจ้ะ มาแล้วจ้า โอ้
มีมีไอ้แม็กเทพอยู่แล้วเนี่ย
ครบละครบละ อิ่มๆเลยอยู่ไหนอีกวะหาศัตรูดิ ชี้เป้าเขาโพวะเนี่ย
พี่ป๊อปมีมีรถใช่ปะ
มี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 แล้วคันเดิมอ่ะ
ขอโพขอโพมาสี่มี
โอเคโอเคทุกท่านเจอกันนู่นแหละเขาโพกันอะ เวลาเบียด เดี๋ยวเราขึ้นเขาโพฝั่งนี้
เขาเห็นมันลงร่มแต่ว่ามันลงคนเดียว เอ เอฟ เค อะแบบย้อยลงมาไม่รู้ว่าเพื่อนมันอยู่ด้วยหรือเปล่าอะ
อ๋อแบบซึมๆมาเหรอ ยี่เหลือเฮียตี้แม็กกันเลยอีกนะเนี่ย ที่แม่งขับมาผ่านหรือแลมโบไม่รู้อะมันขับผ่านเราไปอะที่ฝั่งเนี้ย
ไปทางไหน
ว่าลายนี้ไหมพี่ว่าไหม
อ๋อเออที่รถที่เราหาตามหาไม่เจอ
เออไอ้รถคันสีแดงไอ้สัส
จะมาฆ่าเยี่ยมนี้หมดแล้วเนี่ยเหี้ย
<laughs> ยี่มาเจอใครไม่รู้สองตี้ด้วยนะไม่ได้ตี้เดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยคนบวกเพิ่มมาอีกสี่มีคนกำลังจะลงร่มพี่กิน
เอ้ยเออว่ะเออว่ะเออว่ะทุกคนดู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 
เขาโพป่ะยอดเขาโพป่ะเนี่ย
ดูดิดูดิ
มันกลางวงอ่ะไอ้ไอ้บอกมันเข้าโพได้นี่หว่าโพมันกลางวง
เฮ้ยมันมันต้องอยู่นี่เปล่า ใช่ใช่ใช่ติ๊กหนึ่งติ๊กหนึ่ง
ผมว่ามันลงในเมืองเว้ย
เออ
มาร์คสี่ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่มาร์คสี่ไม่มีอะไร
โอเค
ไปยิงดูดูบ้านนี้
เฮ้ยไปกินบ้านนี้มีบ้านคู่บ้านคู่หลังโพมีคนมีคนมีคน
อ่าอ่าโอเคโอเคทุกคนเจอกันติ๊กหนึ่งเจอกันติ๊กหนึ่งเจอติ๊กหนึ่งเจอติ๊กหนึ่งชนชนบ้านฝั่งนี้ฝั่งติ๊กหนึ่งนี้ขอบขวา
บ้านแรกชั้นสองเลย
ขอบขวาและขอบซ้ายชนได้หมดเลย
ไม่ไปกินตรงนี้ชนได้เลยนะประตูนี้ชนได้เลยจริงๆแล้วประตูมาหนึ่งมามาสี่เนี่ยชนได้เลยปีนหลังคาด้วย
โอเคโอเค เออเออ ไปเปิดประตูมาพี่
你以前
ระเบิด
เฮ้ยได้หลุด เฮ้ย ห่วยไอ้เหี้ย โอ้ย fucking
ไปด้วยไง
ไอ้เหี้ยเนี่ยหลุดห่วยโคตรปัญญาอ่อนเลยกูยิงมันน้องอยู่แล้วกูเดินเข้าไปมันปาระเบิดกลางแก๊กอยู่อ่ะ
มันรอไงมันรอหลุดเข้าไป รออะไรอ่ะเอาปืนจิ้มหน้ามันอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็ว่าพี่กินวิ่งสไลด์ไปเร็วแล้วฟีดไม่ขึ้นสักทีวะไอ้เหี้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายเซฟ
เว้ย
เน็ตหลุดอ่ะเน็ตหลุดเน็ตหลุด
เออ ยี่กูงงเลยยี่ในจอคือกูกูกูยิงมันแบบเต็มเหนียวอ่ะเอาง่ายๆอ่ะแม่งถือระเบิดใส่หน้ากูอ่ะเพิ่งแก๊กเลยไอ้สัตว์
เมมอ่ะเมมอ่ะ
เออ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเพิ่งจะแก๊กไอ้เหี้ยแม่งตายร้อยอ่ะ
ไอ้เจอ บนเนินบนเนินบนเนินสั่งเราอยู่
แล้วไหน
นี่มาร์คส้มมาร์คส้ม
The fuck
อู้ อู้ลบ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 จะเข้าบ้าน
ซากหนึ่งซากหนึ่งซากหนึ่ง
ไม่ไม่
โอ้ยน็อก
ไม่
เอเลนน็อก
ไอ้เหี้ยโอ้กูอะไรจะเข้าบ้านเอเดนโผล่มา
ชิด
เหี้ยไม่ได้ผม
โทษดิชิด
save ผม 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 save
เดี๋ยวให้พี่กินรีนะเดี๋ยวดักมันลงให้
ผม save
เออกำลังเข้า
หลังบ้านหลังบ้าน โอ้ไม่ save ละเรียบร้อย
save อยู่ save อยู่
ไอ้เหี้ย
มีตัวฉีกมา
กูจะวิ่งเข้าบ้านน้องไอ้ เออล้มไปหนึ่ง พี่ด่วนพี่ด่วนด่วนด่วนมันมาแล้ว
มันชาร์จว่ะ
เข้าอยู่เข้าอยู่ โอ้โห ภาพแบบ สิบคิวกู
เยอะแฟดเยอะแฟดเยอะ
อ่ะเข้ามาละ
อยู่รอบบ้านเลยพี่รอบบ้านเลย
อยู่ที่เราจอดรถพี่กิน
โอเคโอเคโอเค กำลังจะหันเมาส์ได้
ตรงข้างที่เราจอดรถโอ้ยเหี้ย
พร้อม
โอ
ในเมืองยิง้กู
ยในเมืองโคยิงกิ
พอดีละ
พี่กินปั๊มยารีตัวเองก่อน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 แล้วค่อยเรียนเลน
เออเออ
ชิดบ้านแล้วนะ
เออ
ชุบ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 ตรงนี้ตรงนี้มาร์คสี่เป๊ะเป๊ะ
โอเคโอเคโอเค
ชุบประเด็นเสร็จเดี๋ยวให้เลนปั๊มยาแล้วมาชุบผมแล้วพี่เอาเน็ตเน็ตออกมาฆ่ามันแค่เน็ตก็ตายแล้ว
เออ ไม่มีเน็ตไม่มีเน็ต
งั้นมาหาผมผม drop ไปเน็ตไปในห้องน้ำ
ได้ได้ได้
อาจจะต้องชุบผมเลยว่ะ
แป๊บนึงนะ
เก็บเน็ตแล้วปาแล้วแล้วก็ชุบผมเลยอะ
สองวิสองวิ พี่อยู่ไหนข้างนอกนอกบ้าน
เอามาขวา ไปไปพี่
ข้างในบ้าน
หรือข้างในบ้าน
พี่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 
ในบ้านในบ้านโอ้กูตายแล้วถ้าอย่างนี้หากูไม่เจอกูตายแล้ว
โอ้ย
ทาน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 
ไอ้เนี่ยเข้าไปดิไอ้เนี่ยเข้าไปดิเข้าไปดิทันทันทันเหลือเฟืออยู่แล้ว
มันจะเน็ตดิหน้าต่างมาสี่เนี่ยมันเน็ตปะ
วัด
ไอ้กูขาว
มันเน็ตเฟล
วัดใจเลยวัดใจเลย
ยังไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยไม่เข้า
มันเน็ตเฟลมันเน็ตเฟลมันเน็ตเฟลกูเน็ตให้
ห้องซ้ายซาก
เอาหนึ่ง
เหลืออีกพี่เหลืออีก เหลือเจ้าแซด
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นในเลยเลย
ขออยู่ขออยู่ขออยู่ เอ้าหัวเหี้ยลงไปจะเอ้า
โอเค
เออ
ไหว
ไอ้เหี้ยกู กูตกใจกูนึกว่าพี่กินยิงกู แล้วมันเดินมาจากชื่อพี่กิน
<laughs> กูรีอาอยู่ในนี้เหลือหนึ่งไอ้เหี้ยเลยกลัว สัตว์ทีเดียวเลยอ่ะ
ขอชุบหน่อยพี่ผมรีบรีบปั๊มก่อน
ทัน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 วงไม่แรงวงไม่แรงไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
โอมกำลังจะมา เออว่ะมันคือพับบิกนี่ว่ะวงไม่แรง
ใช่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 เราอ้อมขวาได้กลับไปลายเดิมได้ อีเหี้ย
ไอ้เหี้ยตกใจเลยชื่อพี่กินยิงใส่กู
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยรถเรายัง safe อยู่วะไอ้เหี้ย
ข้างนอกอ่ะเยอะอยู่อ่ะ แต่ก็ยางก็
โคตรเยอะอยู่พี่
หลายกันหลายกัน
เสียหายเยอะอยู่อ่ะผมได้ยินเสียงยางแตกโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าหมดอ่ะ ไม่ใช่ในเมืองนะทำแสบนะไอ้สัตว์ แล้วต้องเก็บบูชิปโอ้โหแล้วอยู่ไหนวะเนี่ยศพอยู่ไหนแล้วบ้างวะเนี่ย
ตกผมอยู่ขอบไอ้ขอบบ้านเลย
อ่านี่นี่
รถอยู่ไหนมาวะ
เออใช่ใช่ใช่
เจอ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 ศพเจอศพเจอศพ
เก็บของเก็บของไปใช้ทำเยอะ
ไม่ไม่เก็บบูชีมาแล้วพี่กินไหมขับรถเข้าโบสถ์เลย
เออเออ
รถอยู่ตรงผมรถอยู่ตรงผมรถอยู่ตรงผมนาทีร้อย
เออมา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 อะไร
ได้ได้
ไอ้พี่ใครกระเถิบมาก่อน
โอ้ยเมืองโฟกัสเฮียยังหนาอะไรสัตว์
สมอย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 
สมองอยู่สมองอยู่
เฮ้ย
เอ้า
เดี๋ยวมาละ
ตัวจากไหนวะ
เออนั่นแหละเออในเมืองในเมืองในเมืองนี่ไปดิ
ในเมืองไงในเมืองไงในเมืองไง ชูไว้ยังชูไว้ยังชูไว้ยังผมยังผมยัง
โคตรดุ
เอเลนถ้าต้องปั๊มเรทเลย ทันอยู่ มีใช่ไหมเฟรดอ่ะ
มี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 
เตรียม
เหลือ
แต่
ถอยแล้ว
อีกอันหนึ่งละ
ต้องวนหลังบ้านว่ะ
เออใช่ใช่
ปั๊มเฟรดแล้วปั๊มที่เหลือบนรถปั๊มที่เหลือบนรถ
เฮ้ยเฮียขีดเดียว
ปั๊ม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 
ไปไปไป
เออว่ะยังไม่รอดไปไหนพี่กิน วนหลังบ้านอ่ะวนหลังบ้านนะพี่กินเอออ้อมขวาไกลอ่ะ ทันมาไว้เฮีย
แม่เฮ้ยเอ๊ะที่ก่อนมา ไอ้เหี้ยโคตรแรงอ่ะบี ที่แรงจังวะ
เราอยู่นอกวงนานไปเว้ยเราอยู่นอกวงนานไป เดี๋ยวผมว่าผมวิ่งแม่งเลยดีกว่าว่ะเฮีย
พี่เลยว่าเลยตายแน่ว่ะ
เฮ้ยเฮียแล้วพี่กินเรื่องปั๊มเสร็จก่อนไอ้สัตว์
วิ่งเลยไปเลย
ไอ้เหี้ย
เอ้ ย เสร็จ
เอื้อ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ก่อนขับก่อนเนี่ย เออ
เอื้อ
เสร็จก่อนขับก่อนไอ้
เรียบร้อย
เออ
สัตว์ เก็บยาวพี่เก็บยาวเก็บยาววิ่งรอดรอดยาเยอะพี่พี่เก็บยาวพี่ลงมาเลยพี่ลงมาเลยพี่ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยปล่อยรถเลยปล่อยรถเลยพี่พี่วิ่งเอาศพไงศพข้างบ้านเต็มเลย ศพในบ้านก็มีศพผมก็มี
ศพผมก็เยอะ
เก็บยาวศพผมมีสามก้อนสี่ก้อนเลย
ศพขอบขอบอะ
เออศพศพปอก็เยอะ
แต่ผมหกก้อน
เออเนี่ยยังไงก็รอดยังไงก็รอดพี่
ศพผมหกก้อนได้มั้ง
น้ำโคตร
กระโดดเข้าบ้านนะพี่ฟังผมนะพี่โดดเข้าบ้านก่อนเนี่ยหน้าต่างนี้เลยหน้าต่างซ้ายมืออ่าเนี่ยแล้วพี่จะเจอยาอีกเต็มเลยเว้ย
ตอนนี้ผมแม่งไอ้เหี้ย กูใช้วูติ้งแล้วกูเปลี่ยนอันนี้ไม่ได้กูเปลี่ยนคนดูไม่ได้
แล้วแล้วแล้ว แล้วพี่ก็เก็บเก็บศพกลางบ้านแล้วก็แล้วออกไปมาสี่ใช่ปะออกไปมาสี่เสร็จแล้วพี่ออกไปเส้นเส้นเขียวอันนั้นคือศพป๊อก
โอ้ยมีเป่าโซน
กูกด
ปั๊มปั๊มก่อนมาเย็นปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อนเอาชัวร์ชัวร์
เป่าโซนเป่าโซน
น่ะศพศพในนู้นอาจจะไม่ได้เก็บไปซ้ำยาเอายาอย่างเดียวอ่ะอันนั้น เอาพี่รอดอยู่แล้ว กระสุนช่างแม่งอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูเปิดกูกูเปลี่ยนคนดูไม่ได้ไอ้เหี้ยกูใช้วูติ้ง
เออเนาะแอบก่อนพี่แอบก่อนเออ
เหรอ
ช่วยกูด้วย
เป๋าสามได้พี่กินเป็นเป๋าสามได้เลยนะ
งีบที่หน้ามึงอ่ะไอสัตว์
อะไร
โอ้โ
กูว่าขับ
เก็บเป๋าสามแล้วเก็บ
ห
รถเข้าแม่งตรง
ยาแล้วก็ปั๊มเลย
<laughs> เพิ่งตื่นเดี๋ยวมา
ปั๊มเลยไปพี่เลน
ๆสิบแปดอันเฮียสิบแปดอัน
เออ
สบายโอ้หนึ่งวีสิบ
ไปพี่อีเอ้ยเจอแต่อะไรกันไม่รู้
กูดูไอตีพี่กินเอาละกันเลยเหี้ยกู
แล้วเมื่อกี้แม่งขับรถอย่างเร็วเลยเฮีย
เออ
บอกให้ปั๊มยาไอ้สัตว์เอ้ยโดนหลอกไอ้เหี้ย
เฮียตัวทีวะตัวทีวะเฮียไม่
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ได้เล่น
ใช้วูติ้งแล้วปรับคน
ไม่ไม่
แล้ว
ดูไม่ได้ไอ้เหี้ย
แล้วขึ้นมาขับรถไอ้เยอะจะแม่
ไม่ได้เล่น ไม่ไม่ได้เล่นนานแล้วตื่นเต้นเลยเนี่ย
ปั๊มปั๊มปั๊ม
มันมีปุ่มอื่นบ้างวะจากเพจอัพเพจดาวอ่ะ
ฮะ
เอ่อไปเปลี่ยนคีรัสไงเปลี่ยนคีรัสไอ้ตรงคีย์ไปตรงคีย์แล้วไอ้คำว่าไอ้เนี่ยสเปคอะ
ใช่ครับต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
แล้วมันจะมีเห็นว่า next player อะ
คีบายสเปคอ๋อโอเค
นะ next player
กูปรับปุ่มเชี่ยเดี๋ยวอะไร
ไหวไหมบอกมา
เอา เอาเป็นแบบตัว P ตัวอะไรก่อนก็ได้ไอ้ตัววงเล็บอะไอ้ตรงรอลิงใบไม้พวกนั้นอะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วคีย์พวกนั้นอะ
ไหวชิวไหวชิวไหวชิว
ยาหมดไหมนะ
เฮ้ยยี่สิบอันเหลือเฟือ
ไม่น่าหมดอ่ะ
สิบแปดอันอะ
เออแต่ได้ยังมาพรุ่งเนี้ย
เนี่ยเหลืออย่างพวกเนี้ย
เออ ยาว
งูต้องงูแล้ว
อืมไม่งูก็เลยไปซัดในเมืองต่อมันมัน ไอ้เฮียตีเนี่ยตีเฮียเนี่ยก่อนเจอก่อนเลยเฮียตีเนี่ย
ยาปั๊มยา ชิว พี่กีนวงเปลี่ยนนะวงเปลี่ยนนะวงเปลี่ยนนะปั๊มรอได้นะก็ดูไอ้นี่
เออเออ
อ่ากูเปลี่ยนได้ไรสัตว์แม่
ดู damage
เหี้ย
เหมือนเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
โอ้พอดีเลยนี่บ้านดาดฟ้าเอ้ย อ่าไอ้เฮียหนุ่ม
ไอ้เหี้ยนี่แน่เลยเหี้ยเคสไอ้สัตว์
เออเดี๋ยวปั๊มยาให้นึงอ่ะเออ
ปั๊มก่อนยิงได้นะเออ แอบดูแอบดูแอบดูได้แอบดูได้
โอ้โห
อ่าฮ่าไอ้เหี้ยนี่ตายแล้ว
หลอมหลอมนี่เฮียนี่ ฮะ
เอ้า
เอ้ยฮะแปลกแปลก
หลอมหลอม
เฮ้ยเฮียไม่ได้เล่นนานวะ
หลอมหลอมละ
แปลก
ปืนมันดีปืนมันดี
อย่า
ป่าละเนี่ยป่าละ
ไม่ใช่ละ
เฮียปืนมันดีปืนมันดีปืนมันดี
ลายเขียวเลยลายเขียวเลย
ไม่ใช่ละดูทรง
แปลก
เออมันไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นนานเออขึ้นได้ขึ้นได้ โอ้โหเข้ามาเจอยาอีกทีหนึ่ง
ผมเก็บยากับสโมกมาอย่างเดียวอะ
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยนักแข่งนักแข่ง
เออยากกดยากนะบอกก่อนกดยากนะ
เฮ้ย
ยากกว่ายาก
กดยากมากกดยากมาก
คีคีรับของผมคือเป็นไปไม่ได้เลยคีรับผม X กับ S อะกดยังไงอะ
คือคือแบบแม่เอ้ย ที่อะไรวะ
ขวา ไปพี่มีไฟปะมีนี่
นี่อ่ะน็อกไว้หนึ่ง
ปาได้ถ้าเข้ารูคือลามชั้นสามเลย
สวย
นี่อ่ะ เรียบร้อยตายร้อย
มาส้มหลังที่สองนะเมื่อกี้
เออ
บอกเลยเบิร์นเบบี้เบิร์นอ่ะ
แรก โอ้โหเจอถังน้ำมันอีก <laughs> เฮ้ยมันยังไม่ตายพี่มันอยู่บนอะไรป้อมบนสุดไอ้เหี้ยแม่งโคตรแข็งเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
แย่
ไอ้ตีมันนี่
ตีมันตีมันใช่ ตีตัวเดียวกัน
ดูชิปโดนบล็อก
เดี๋ยวนี้โดดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โดดร่มอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ได้ได้
ใช่ระยะบ้านสาม
ฟอนไนท์จ้า
โอ้เฮียไม่มีระเบิดเฮีย
หน้าต่างปิดหน้าต่างปิดเออสมมติปิดหน้าต่างชาร์จบ้าน
กระสุนจะหมด
ชิวตัวเดียวอะไหว
ไป เย้ ทำเอาของมาแล้ว
กระสุนนี่มันก่อน
แก๊ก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 
ดีน้ำใหม่แล้วเล่นต่อพี่เฮ้ยได้ยินไหม มาส่ง
อุ้ย
เอ
เฮีย
อ
อุ้ย
สวนแรงจังวะ
เชี่
ไอสัตว์พี่กินระวังหน้าต่างเล็ก
ย
เออบ้านนั้นมันมีคน
เออเออ นี่มันสวนกูแรงจังวะ ตายเฮีย
พี่ต้องไปลายนี้นะพี่กินพี่ต้องไปลายนี้นะพี่ต้องเคลียร์บ้านหน้าพี่ค่อยเล่นไปแปะรถอะแปะรถแล้วแปะบ้านได้ลายนี้ชิลสุดแล้ว
เออ เฮ้ย
นี่เรายิงเต่า
ไอ้เฮียแม่งกระโดด
เฮีย
เยี่ย
โอ้ย
เหยียบขอบหน้าต่างยิงอะด
ที่สามว่ะ
เอิ อเฮียมาล้ำจัดเว้ย
โอ้โหแม่งคือมันเหลือสามด้วยนะประเด็นนะ
ไอ้เฮีย